การที่จะต้องมีคนกลางเข้าไปสังเกตการณ์อันนี้น่าพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนกับการที่ทางมาเลเองเขาก็ยืนยันบอกว่าถ้าจะมีคนที่สังเกตการณ์ในพื้นที่เนี่ยอย่างน้อยๆก็จะต้องเป็นตัวแทนจากทูตทหารของฝั่งอาเซียนเท่านั้นแล้วในการหารือที่ออกมานั่นก็คือว่าจะอยู่ในแต่ละฝั่งของแต่ละประเทศไม่ได้เป็นลักษณะของการสังเกตการณ์แบบข้ามแดนไปมาระหว่างกันอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่ รับได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ค่ะ
ครับ เรื่องที่รับได้แล้วก็ค่อนข้างดีก็คือว่าให้จำกัดวงอยู่ในกลุ่มของประเทศอาเซียนนะครับก็เป็นไปตามกติกาของอาเซียนนะครับ
ค่ะ
แต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าการข้ามแดนในจังหวะ เวลาที่อาจจะไม่ประสานกับในพื้นที่ก็อาจจะเป็นปัญหา
อืม
ในเชิงการบังคับให้ข้อตกลงเหล่านี้นะครับเป็นไปด้วยดีนะครับอันนี้คงต้องประสานกันให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าการเข้าออกตามแนวชายแดนก็ไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ถ้ามีทีมที่แตกต่างกันหรือว่าเข้าออกพื้นที่แตกต่างกันและบริเวณพื้นที่บางภูมิประเทศก็เข้าออกยากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี
ค่ะแต่ว่า แต่ที่เขามีการ
ที่กีดขวางทาง
ค่ะอาจารย์ที่เขา
มีเครื่องกีดขวางทางการทหารอยู่นะครับ
ค่ะที่มีการระบุมานั่นก็คือเหมือนกับว่าจะให้แต่ละฝ่าย สังเกตการณ์ ในฝ่ายของตัวเองก็คือจะไม่ข้ามพรมแดนระหว่างกันอันนี้นะว่ามันเป็นข้อดีไหมคะอาจารย์
ใช่ครับอันนั้นคือข้อจำกัดนะครับถ้าไม่ข้ามพรมแดน
อืม
ตรวจสอบให้ละเอียดนะครับเพราะว่าที่ตั้งทางการทหารของทั้งสองฝ่ายมีพื้นที่อยู่ตรงกลางที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะไม่ได้เข้าไปดูในพื้นที่ตรงนั้นครับ
อืม ค่ะ
ค่ะอาจารย์
อันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดนะคะ
ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วในส่วนของข้อที่บอกว่าหลีกเลี่ยงการกระทำที่เป็นยั่วยุแล้วก็มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนเนี่ยที่ได้มีการพูดถึงในข้อตกลงของ GBC ตรงส่วนนี้ด้วยอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องดีไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชามักจะ มีปฏิบัติการเช่นนี้มาโดยตลอดนะคะ
ครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีที่อยู่บนโต๊ะเจรจาแล้วนะครับแต่การบังคับก็คงจะต้องดูนะครับผลของการบังคับอย่างจริงจังเพราะว่าไม่มีใครที่จะมี อำนาจหรือว่ามี เงื่อนไขหรือว่ามีกลไกในการเข้าไปบังคับกลไกเหล่านี้โดยตรงนะครับ
อืม
การสื่อสารสมัยใหม่ค่อนข้างเปิดกว้างนะครับแล้วก็ทำโดยภาคประชาสังคมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์ในเรื่องของการไม่ยั่วยุระหว่างกันเนี่ยมันเราจะมองตรงไหนว่าอะไรที่มันเป็นความยั่วยุระหว่างกันได้บ้างอาจารย์เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมามันก็มีข่าวที่มันค่อนข้างจะหลากหลายอยู่เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าในมองในแง่ของที่เป็นหลักการออกมาลักษณะแบบไหนที่ถือเป็นการกระทำที่ยั่วยุคะอาจารย์
การให้ข่าวที่ไม่ตรงกันตรงกันข้ามกันอย่างที่เป็นมานะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกตึงเครียดขึ้นมาได้ การที่จะต้องมีทีมสื่อสารประสานงานกันนะครับในระดับของผู้นำเหล่าทัพในระดับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ตกลงกันไว้แล้วเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับว่าจะสื่อสารยังไงให้สอดคล้องกัน วันนี้ถ้ากัมพูชาแถลงข่าวสอดคล้องกับเราก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่ถ้าแถลงข่าวแตกต่างจากเรานะครับก็อาจจะเป็นปัญหาแต่ส่วนที่ยังควบคุมไม่ได้
ค่ะ อืม
นอกเหนือจากของระบบของฝ่ายความมั่นคงทั้งสองประเทศก็คงต้องไปดูว่าจะจัดตั้งชุดเข้าไปช่วยทำให้การสื่อสารสอดคล้องกันยังไงนะครับอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะต้องทำและยังไม่ได้อยู่ในโต๊ะเจรจานะครับในการเข้าไปทำงานกับภาคประชาสังคมณวันนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของฝ่ายรัฐ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะทำงานร่วมกันในเรื่องการลดการยั่วยุลดความเคลื่อนไหวในเรื่องกำลังนะครับและไม่ได้ มีการขยับแนวหรือว่ารื้อรั้วลวดหนามอะไรอีกต่อไปนะครับตรงนั้นก็จะถือว่าเป็นการลดระดับ
ค่ะ
ของการยั่วยุยุตินะครับการเผชิญหน้ากันครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะในการแถลงก็คือทางพลเอกณัฐพงศ์เนี่ยเป็นฝ่ายที่แถลงออกมาตอนนี้เรายังไม่ได้ยินในเสียงของฝ่ายทางกัมพูชาหรือว่าทาง ปรากฏเป็นข่าวจากทางมาเลเซียซึ่งเป็นผู้ที่ประสานการอำนวยความสะดวกเป็นคนกลางในการเจรจาในครั้งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศโดยรวมถ้ามาจากฝั่งไทยก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องมีการติดตามในเรื่องของฝ่ายทางกัมพูชาแล้วก็ทางตัวกลางของมาเลเซียยังไงบ้างอะคะ
ครับใช่ครับทุกครั้งกัมพูชาจะแถลงแตกต่างจากเรานะครับแล้วจะเป็นในเชิงการเมือง
อืม
ในเชิงรุกอยู่เสมอเราจะใช้วิธีการในเชิงการทูตที่ปรองดองนะครับเพราะฉะนั้นสองเรื่องที่แตกต่างกันในวันนี้อย่างเช่นเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การปราบปราม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คงต้องดูว่ากัมพูชา จะให้ความเห็นในเรื่องนี้ยังไงในเมื่อเขาเป็นฝ่ายปฏิเสธนะครับแล้วก็เลื่อนออกไปคุยกันใน
ค่ะ
GBC รอบหน้าภายในอีก1 เดือนที่เป็นการประชุมสามัญปกติทั่วไปคล้ายๆกับวันที่1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดู ว่ากัมพูชาจะปรับนะครับแนวทางในการแถลงลดการเผชิญหน้า
อืม
ด้วยการใช้ข้อมูลข่าวสารที่คนละชุดและตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ตั้งข้อสังค่ะ
ตรงนี้ถ้าทำได้ผมคิดว่าก็เป็น ก็เป็นก้าวต่อไปที่ดีครับ
อาจารย์ตั้งข้อสังเกตอย่างไรที่กัมพูชายังไม่รับในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือการร่วมมือกับไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตรงส่วนนี้ค่ะ
ครับเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ชัดเจนนะครับว่าเขาคิดว่าเขามีความได้เปรียบนะครับ
อืม
วางทุ่นระเบิดไว้ในพื้นที่ที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเคยเข้าไปนะครับดูแลอยู่นะครับการไม่เก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ทำให้เขาสามารถครอบครองพื้นที่เหล่านี้ได้ทั้ง
ค่ะ
บริเวณรอบๆปราสาทหลายแห่งนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ที่ขณะนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ตกลงกันนะครับ ส่วนเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ซับซ้อนนะครับ คุณพึ่งนภาคุณจิรชาดาก็ทราบ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับรายงานสหประชาชาติก็บอกว่ามันเป็นแหล่งรายได้ด้วยก็พัวพันกับบุคคลสำคัญหลายคนในรัฐบาลกัมพูชานะครับเรื่องเหล่านี้เขาคงจะต้องไปใช้เวลาจัดระเบียบตรงนี้ให้ดี ก่อนที่จะเปิดให้กับหลายๆชาติเข้าไปร่วมปราบปรามตามกติกาตามข้อตกลงของอาเซียนแล้วก็กับจีนแล้วก็กับอีกหลายประเทศที่มีอยู่แล้วนะครับที่ต้องเข้าไปช่วยปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติแบบนี้ครับ
ค่ะอาจารย์ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในช่วงต้นของการแถลงค่ะทางพลเอกณัฐพลก็มีการอ้างอิงเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาโดยมีการพูดไปทางในแนวที่บอกว่าทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนทางฝ่ายกัมพูชามีการกระทำที่ค่อนข้างจะยั่วยุแต่ว่าท้ายที่สุดก็สามารถตกลงกันได้ในสิ่งที่พลเอกณัฐพลบอกเล่ามาช่วงก่อนที่จะมีการพูดถึงข้อสรุปเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรามีการพูดในที่ประชุม GBC ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์แล้วมีการพูดกันไปแบบนี้มันเป็นการส่งเสริมบรรยากาศในการประชุมด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับก็อยู่ในเอกสารที่เรายื่นให้กับประชาชาติให้กับนานาชาติให้กับผู้แทนที่ลงพื้นที่นะครับก็เป็นการตอกย้ำนะครับ จุดยืนของเราให้ชัดเจนขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับของการเจรจาแต่ว่าทางกัมพูชาอาจจะไม่รับนะครับและอาจจะต้องแก้ต่างตรงนี้เพราะไม่อย่างนั้นก็จะถือว่าเขายอมรับโดยปริยายนะครับเขาก็คงจะยืนยันจุดยืนเดิมตรงนี้ก็อาจจะเป็นความเห็นต่างแต่ก็ถือว่าเป็นความเห็นต่างที่ลงไว้เป็นบันทึกนะครับแล้วก็มีการลงนามแล้วก็
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นส่วนของพื้นที่ของกัมพูชาที่ต้องยืนจุดยืนไว้ตรงนั้นนะครับถ้าไม่มีอะไรที่พาดพิงรุนแรงและเป็นการแถลงจุดยืนคล้ายๆเราก็ไม่ได้มีปัญหามากนะครับแต่ก็จะเป็นอีกหนึ่งด้านที่ข้อมูลตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการพูดเอาไว้เพื่อให้มีการบันทึกในบันทึกการประชุมอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์โดยที่มีผู้สังเกตการณ์จาก2ประเทศก็คือทั้ง สหรัฐทั้งจีนเนี่ยร่วมสังเกตการณ์อยู่ด้วยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นไปด้วยหรือเปล่าว่าในสิ่งเหล่านี้มีการหยิบยกขึ้นมาพูดกันแล้วเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ปัญหากันในอนาคตนะคะอาจารย์
ใช่ครับ ในการดำเนินงานทางการทูตอันนี้คือเป็นอารัมภบทนะครับ
อืม
เป็นที่มาของปัญหา ซึ่งแต่ละฝ่ายจะมองแตกต่างกันแล้วก็เป็นบันทึกหลักฐานนะครับว่าจากจุดยืนที่แตกต่างกันตรงนี้ก็ทำให้เกิดปัญหานะครับแต่ในส่วนของข้อตกลง ที่เห็นด้วยนะครับในกลุ่ม10กว่าข้อซึ่งแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะครับเรื่องยุติความรุนแรงเรื่องยุติการสร้างเสริมกำลังแล้วก็สร้างพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ใช้กติกาต่างๆในหลายกรอบนะครับทั้งสากลทวิภาคี RBC GBC และอาจจะต้องไปถึง
ค่ะ
JBC ในเดือนกันยายนด้วยนะครับก็จะเป็นอีกสิ่งส่วนที่จะระบุให้ชัดเจน
อืม
ลงไปในข้อตกลงที่ลงนามแล้วตรงนั้นก็จะเป็นหลักปฏิบัติให้กับคณะผู้ช่วยทูตผู้สังเกตการนำไป
อืม
สังเกตแล้วก็บังคับใช้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เวลาในการประชุมที่ประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยอันนี้มันถือเป็นแนวโน้มที่ดีไหมว่ากำหนดกันว่าประมาณ1ชั่วโมงแล้วมันจบภายใน1ชั่วโมงเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาที่ทางเลขาธิการเขาดำเนินการประชุมหรือว่าเขาพยายามหาข้อสรุปเนี่ยก็เป็นไปในแนวโน้มที่ค่อนข้างดีแล้วนำไปสู่ความการแก้ปัญหาที่มันน่าจะออกมาเป็นในทางบวกนะคะอาจารย์
ครับก็ ข้อแรกใช่ครับก็ไม่มีการประท้วงไม่มีการเผชิญหน้ากันนะครับในขณะที่สถานการณ์กำลังลดระดับก็ถือว่าดีนะครับเป็นบรรยากาศ ที่สะท้อนการตั้งใจทำงานของทั้งสองฝ่ายใน โต๊ะประชุมที่เป็นทางการนะครับที่มีผู้สังเกตการณ์นานาชาติอยู่อันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่สองมันก็เป็นกรอบปกติอยู่แล้วนะครับของ
อืม
GBC ของ RBC ที่คณะเลขานุการจะตกลงกันในหลักการตกลงกันในรายละเอียดบางเรื่องที่ตกลงกันได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ยกเว้นอย่างเช่น2กรณีเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ทำให้การประชุมรวดเร็วนะครับแล้วก็อาจจะ
ค่ะ
ประธานอาเซียนอาจจะมีส่วนในการกระชับกรอบตรงนี้ให้ชัดเจนขึ้นด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการบานปลายแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาระหว่างการประชุมนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้ก็จะนำไปสู่การตกลงกันอย่างจริงจังในเรื่องการจัดระเบียบพื้นที่ของ RBC อีก2สัปดาห์ข้างหน้า
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการคุยเรื่องพิกัดเรื่องแผนที่นะครับเรื่องการวางกำลังเรื่องการรื้อลวดหนามเรื่องการกู้ทุ่นระเบิดนะครับเรื่องการ
อืม ค่ะ
ควบคุมไม่ให้มีการยั่วยุด้วยการจัดตั้งประชาชนหรือว่าเคลื่อนเข้ามาอาจจะต้องรวมทั้งการโยกย้ายชุมชนออกไปตรงนั้นจะค่อนข้างละเอียดอ่อนมากนะครับและคงต้องดูไปว่า2สัปดาห์ข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ อืม
บรรยากาศจะดีเหมือนกับวันนี้หรือไม่ครับ
ค่ะแต่ว่าให้อาจารย์ประเมินจากผลการข้อตกลงไทยกัมพูชาที่ออกมาและเกิดว่าถ้าหากทางกัมพูชาเนี่ยปฏิบัติตามกันนี้อาจารย์มองว่าบรรยากาศโดยภาพรวมแล้วก็จะทำให้บรรยากาศบริเวณชายแดนนั้นดีขึ้น
ค่ะ
อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือหมุดหมายสำคัญของวันนี้นะครับซึ่งก็ได้ถึง นะครับเป้าหมาย ไปแล้วนะครับในแง่ของ การทำงานในเชิงการทูตอย่างเป็นทางการ ในโต๊ะประชุมนะครับแต่ว่าหมุดหมายที่2ก็หลังจากวันนี้นะครับที่จะต้องลงไปปฏิบัติงานจากข้อตกลงนี้ซึ่งยังไม่มีทีมสังเกตการณ์ที่ชัดเจนเท่าไหร่นัก
ค่ะ
นะครับทีมสังเกตการณ์ก็เป็นทีมสังเกตการณ์ชั่วคราวหรือ Interim Observer Team นะครับ IoT นะครับก็คงจะต้องดูว่าทีมสังเกตการณ์ชั่วคราวนี้จะนำไปสู่การสังเกตการณ์ที่อาจจะต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วก็เป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรได้หรือไม่นะครับเพราะการวางกำลังคงจะถอนออกจากพื้นที่ได้ไม่ง่ายนะครับแล้วก็อาจจะต้องไปติดในเรื่องการเจรจาของทั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม
RBC และ JBC ต่อไปครับ